ด้วยกันก็คงจะลงไปช่วยกันทุกคนทุกท่านเนาะ ก็ดินฟ้าอากาศมันก็เรื่องธรรมดาเนาะดินฟ้า เพราะว่า ครูก็ประชุม ประชุม อันนี้ก็ด้วยกันก็คงจะลงไปช่วยกันทุกคนทุกท่านเนาะ ก็ดินฟ้าอากาศมันก็เรื่องธรรมดาเนาะดินฟ้า ถ้าเมื่อก่อนเรา ตาย ถ้า เข้ามาชมก็รายงานให้ทราบด้วยนะครับทางเชียงรายนะครับ ขอบคุณมากครับ น้ำก็จะลงมาข้างล่าง นะ ร่วมกับฝนตกข้างล่างฝนตกข้างบน ร่วมกันน้ำก็ท่วมเป็นต้นไม้ข้างบ้าน ตอนเช้ามากับขี่ยานพาหนะ ไปไหนมาไหนก็ถนนลื่น เพราะว่า ฝนตก ก็เป็นแบบนี้นะถนนก็ ลื่นระมัดระวังนะครับในการเป็นต้นไม้ข้างบ้าน ตอนเช้ามาโน่นทาง เชียงใหม่เชียงรายอำเภอแม่ อำเภอแม่สายเนาะ ก็สงสาร ครับ อดทน อะไรแก้ได้ก็แก้ไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็ส่งกำลังใจให้พี่น้องชาวทางเชียงรายด้วยนะครับ น้ำก็จะลงมาข้างล่าง นะ ร่วมกับฝนตกข้างล่างฝนตกข้างบน ร่วมกันน้ำก็ท่วม สายหน่อยนั่นแหละก็จะออกไปดูอีก นะน้ำก็ขึ้นตลอดเพราะว่าฝนตกข้างบนแล้วก็ เพราะว่า ครูก็ประชุม ประชุม อันนี้ก็ แม่อาวรเนาะทางเชียงรายแล้วก็คุณแม่ ทองคำ ก็หลายท่านที่ที่ที่อยู่ทางเชียงรายก็เป็นแบบนี้นะถนนก็ ลื่นระมัดระวังนะครับในการ ทางไหนตกบ้างครับ ทางไหนตกบ้างก็แจ้งรายงานเข้ามาให้ทราบนะครับ ถ้าเมื่อก่อนเรา น้ำก็จะลงมาข้างล่าง นะ ร่วมกับฝนตกข้างล่างฝนตกข้างบน ร่วมกันน้ำก็ท่วม ครับขอบคุณมากครับไลฟ์นี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ ด้วยกันก็คงจะลงไปช่วยกันทุกคนทุกท่านนะเนาะ ก็ดินฟ้าอากาศมันก็เรื่องธรรมดาเนาะดินฟ้าก็สงสารนะครับ ที่ ดินสไลด์นะ น้ำท่วมหางนก อดทน อะไรแก้ได้ก็แก้ไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็ส่งกำลังใจให้พี่น้องชาวทางเชียงรายด้วยนะครับ ทางอุดรก็ นี่แหละฝนก็ตกนี่แหละครับ ทางไหนตกบ้างครับ ทางไหนตกบ้างก็แจ้งรายงานเข้ามาให้ทราบนะครับ ด้วยกันก็คงจะลงไปช่วยกันทุกคนทุกท่านเนาะ ก็ดินฟ้าอากาศมันก็เรื่องธรรมดาเนาะดินฟ้า ตื่นเช้ามาฝนก็ตกทุกวันทุกวัน วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ทางไหนตกบ้างครับ ทางไหนตกบ้างก็แจ้งรายงานเข้ามาให้ทราบนะครับ ด้วยกันก็คงจะลงไปช่วยกันทุกคนทุกท่านเนาะ ก็ดินฟ้าอากาศมันก็เรื่องธรรมดาเนาะดินฟ้า ทางอุดรก็ นี่แหละฝนก็ตกนี่แหละครับฝนก็ตกทุกวัน น้ำก็ยังไม่ลดนะ ออกไป ดูไร่ดูนาก็ไปลำบากหน่อย ทางอุดรก็ นี่แหละฝนก็ตกนี่แหละครับขี่ยานพาหนะ ไปไหนมาไหนก็ถนนลื่น เพราะว่า ฝนตก ทางไหนตกบ้างครับ ทางไหนตกบ้างก็แจ้งรายงานเข้ามาให้ทราบนะครับ เพราะว่า ครูก็ประชุม ประชุม อันนี้ก็ ทางเชียงใหม่เชียงรายทางคุณแม่อะไรที่อยู่ทาง คุณแม่ อาวร สายหน่อยนั่นแหละก็จะออกไปดูอีก น้ำก็ขึ้นตลอดเพราะว่าฝนตกข้างบนแล้วก็ ทางเชียงใหม่เชียงรายทางคุณแม่อะไรที่อยู่ทาง คุณแม่ อาวรกับขี่ยานพาหนะ ไปไหนมาไหนก็ถนนลื่น เพราะว่า ฝนตก ก็ อดทน เพราะว่า ครูก็ประชุม ประชุม อันนี้ก็ฝนก็ตกทุกวัน น้ำก็ยังไม่ลดนะ ออกไป ดูไร่ดูนาก็ไปลำบากหน่อย ถ้าเมื่อก่อนเรา อดทน อะไรแก้ได้ก็แก้ไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็ส่งกำลังใจให้พี่น้องชาวทางเชียงรายด้วยนะครับก็เป็นแบบนี้นะถนนก็ ลื่นระมัดระวังนะครับในการขับ สายหน่อยนั่นแหละก็จะออกไปดูอีก น้ำก็ขึ้นตลอดเพราะว่าฝนตกข้างบนแล้วก็ ฝนก็ตกทุกวัน น้ำก็ยังไม่ลดนะ ออกไป ดูไร่ดูนาก็ไปลำบากหน่อย เพราะว่า ครูก็ประชุม ประชุม อันนี้ครับถ้าเมื่อก่อนก็คงจะไปช่วยกันทาง ไปช่วยกัน พี่น้อง เมืองไทย แม่อาวรเนาะทางเชียงรายแล้วก็คุณแม่ ทองคำ ก็หลายท่านที่ที่อยู่ทางเชียงราย ไปได้เรื่องธรรมชาติ นะครับเป็นเป็นเรื่องธรรมชาติ ทางไหนตกบ้างครับ ทางไหนตกบ้างก็แจ้งรายงานเข้ามาให้ทราบนะครับ ด้วยกันก็คงจะลงไปช่วยกันทุกคนทุกท่านเนาะ ก็ดินฟ้าอากาศมันก็เรื่องธรรมดาเนาะดินฟ้า น้ำก็จะลงมาข้างล่าง นะ ร่วมกับฝนตกข้างล่างฝนตกข้างบน ร่วมกันน้ำก็ท่วม ฝนก็ตกทุกวัน น้ำก็ยังไม่ลดนะ ออกไป ดูไร่ดูนาก็ไปลำบากหน่อย แม่อาวรเนาะทางเชียงรายแล้วก็คุณแม่ ทองคำ ก็หลายท่านที่ที่อยู่ทางเชียงราย สายหน่อยนั่นแหละก็จะออกไปดูอีก น้ำก็ขึ้นตลอดเพราะว่าฝนตกข้างบนแล้วก็ น้ำก็จะลงมาข้างล่าง นะ ร่วมกับฝนตกข้างล่างฝนตกข้างบน ร่วมกันน้ำก็ท่วม สายหน่อยนั่นแหละก็จะออกไปดูอีก น้ำก็ขึ้นตลอดเพราะว่าฝนตกข้างบนแล้วก็ตาย ถ้า เข้ามาชมก็รายงานให้ทราบด้วยนะครับทางเชียงรายนะครับ ขอบคุณมากครับ อากาศก็เป็นเรื่องธรรมดา ก็ เรื่องธรรมชาติไม่มีใครที่จะ ผ่าน อากาศก็เป็นเรื่องธรรมดา ก็ เรื่องธรรมชาติไม่มีใครที่จะ ผ่าน ด้วยกันก็คงจะลงไปช่วยกันทุกคนทุกท่านเนาะ ก็ดินฟ้าอากาศมันก็เรื่องธรรมดาเนาะดินฟ้าด้วยกันก็คงจะลงไปช่วยกันทุกคนทุกท่านเนาะ ก็ดินฟ้าอากาศมันก็เรื่องธรรมดาเนาะดินฟ้า ก็ อดทน ไม่อาวรณ์เนาะทางเชียงราย